และตำรวจอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเข้าปิดล้อมพื้นที่ต้องสงสัยนะครับที่ตำบลตันหยงลิมอจับผู้ต้องสงสัยคดีความมั่นคงได้จำนวน1คนครับพร้อมกับอาวุธปืนสงคราม M16 ปืนพกสั้นอย่างละ1กระบอกและยาบ้ากว่า 1,000 เม็ดครับ ตำรวจสถานีภูธรอำเภอระแงะและทหารพรานชุดเฉพาะกิจที่ 45 ควบคุมตัวนายยาลีเลาะแมไปสอบสวนหลังช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ส่วนที่กำลังกว่า 40 นายเข้าปิดล้อมบ้านไม่มีเลขที่ตำบลตันหยงลิมออำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสหลังพบความเคลื่อนไหวผู้ต้องสงสัยคาดว่าอาจจะเป็นแนวร่วมก่อความไม่สงบเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่ จากการตรวจค้นบริเวณต้นไม้ใกล้บ้านหลังดังกล่าวเจ้าหน้าที่พบอาวุธปืนสงคราม M16 จำนวน1กระบอกกระสุน9นัดอาวุธปืนพกสั้นขนาด.38 1กระบอกกระสุน17นัดและยาบ้าอีกจำนวนกว่า 1,000 เม็ดเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวมาสอบสวนพร้อมทั้งตรวจสอบประวัติว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้และอาวุธปืนสงครามเคยก่อคดีความมั่นคงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ใดบ้างครับ